สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Lucky D Taylor นะคะ วันนี้นะคะ อ้อยนะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ซึ่งวันนี้มากับหมวกใบเก๋สุดรสนะคะ หรือเปล่านะคะ แหมเลิศอยู่แล้วเลิศอยู่แล้ว หมวกเลิศนะคะ หมวกเลิศ คนก็พอได้พอได้เนาะ วันนี้นะคะ อ้อยนะคะจะมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็คือประสบการณ์ที่พบเจอมาในเรื่องนั้นก็คือวันนี้เลือกนำมาเลยก็คือเรื่องขับรถนะคะ การเรียนขับรถที่ประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะคะ ซึ่งอ้อยเนี่ยอยู่เมืองไทยนะคะ ขับรถไม่เป็นเลยนะคะ เรียกได้ว่าความรู้ในการขับรถนี่เป็นศูนย์เลยค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ย ต้องขับรถให้เป็นค่ะ เพราะว่า จะมารอคุณสามันก็โอ้โหไม่ได้เนาะ มารอแต่เขาอะไม่ได้ ฉันต้องขับให้ได้ ฉันต้องขับเป็น ฉันจะมารอแต่เธอไม่ได้ ดราม่า <laughs> ใส่มุกนิดหน่อยเนาะ ทีนี้นะคะ การที่เราจะเตรียมตัวไปสอบเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องไปหาคู่มือนะคะ ในการเตรียมตัวสอบที่จะ อ่านเนาะ แต่ว่า มันก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เราก็ไม่ได้แบบว่าเก่งมากมายขนาดนั้นใช่ไหมคะ ซึ่งการที่เราจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจข้อสอบเตรียมตัวสอบได้ง่ายมากขึ้นนะคะ จะมีเว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ ตอนนั้นที่อ้อยเข้าไปทำการทดสอบเนี่ยเป็นเว็บไซต์ของ RAA นะคะ ซึ่งเขาจะมี กฎกติกานะคะ เกี่ยวกับข้อสอบการเตรียมตัวสอบให้หมดเลยในของรัฐของอ้อยนะคะ รัฐของอ้อยนี่อยู่ SA นะคะ ซึ่งแต่ละรัฐเนี่ย กฎจราจรเนี่ยก็แตกต่างกันไปเนาะ ซึ่งแล้วก็มาอ่านแล้วก็เตรียมตัวเพื่อจะสอบ พอเราทำการทดสอบจนเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราทำได้ เราก็ไปสอบเอา L นะคะ ซึ่งการสอบเอา L เนี่ย ตัว L นะคะ มันจะเป็นป้ายตัว L นะคะ สีเหลือง ซึ่งพอเราได้ป้าย L มาเนี่ย เราก็สามารถนะคะที่จะไปเรียนขับรถบนท้องถนนได้นะคะ ซึ่งอ้อยเนี่ยก็ใช้บริการนะคะ โรงเรียนสอนขับรถ ซึ่งค่าสอนจะอยู่ที่ชั่วโมงละ 70-80 ดอลลาร์เนาะ อ้อยก็ จำได้ประมาณนี้ ตอนนั้น ตอนที่เรียนนั้นมัน 5 ปีแล้ว ประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ตอนนั้นกำลังตั้งท้องน้องใจ โห ท้องด้วย เรียนขับรถไปด้วย ครูสอนนี่ก็เป็นคนออสซี่นะคะ เป็นคนออสเตรเลีย หน้านี่ดุมากเลย หน้านี่เข้มมากเลย ไอ้เรานี่ตั้งก็ท้องด้วยนะ แล้วก็เครียดด้วยนะ ขับรถก็ยังไม่เป็นเนาะ แต่ว่าเขาก็เคร่งครัดนะเนาะ เขาก็อยากให้เราเป็นนะนะ ยิ่งตอนเรียนนี่นะ <coughs> ไปกับครูฝึกเนี่ย ถ้าเราบอกว่าโหผ่านไอ้วงเวียนเนี่ย ฉันไม่ถนัดอะ เราก็ไปช้ามากเลย ไม่ถนัดแล้ว ไม่ถนัดไปอีก ไม่ถนัดก็ไปอีก พาฉันอ้อมแต่วงเวียนอยู่นั่นแหละ <laughs> ประมาณว่าฉันจะเอาให้เธอเอาให้คล่องเลยเธอไม่คล่องใช่ไหม ถ้าขับ โดนดุบ่อยอ้อยโดนดุบ่อยเพราะว่าหลุดบ่อย <laughs> ก็สมควรนะยิ่งไปคุณสามีนี่ไม่ได้เลยนะโอ้โหโดนคุณสานี่ดุยิ่งกว่าครูฝึกอีก ก็เลยไปกับครูฝึกนี่แหละดีละ <laughs> นะคะ คงเห็นด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะที่ว่าไม่อยากให้แฟนสอนขับรถเนาะ แฟนสอนขับรถ น่าโมโหใส่อารมณ์กับเรา <laughs> เขากลัวนะเขากลัวเนาะ ทีนี้นะคะ การเรียนขับรถที่เนี่ยนะคะพอ เราขับการเรียนขับรถที่เนี่ยนะคะเขาจะมีเวลาให้สำหรับของอ้อยตอนนั้นนะคะเริ่มขับตอนนั้นอายุ35เขาก็จะมีตารางให้เรากรอกนะคะจำนวน80ชั่วโมงซึ่งใน80ชั่วโมงเนี่ยในคู่มือนะคะเขาจะมีตารางให้เราเราก็กรอกนะว่าขับจากไหนไปไหนเป็นเวลา กี่ชั่วโมงกี่นาทีสามีนี่โหเป๊ะมากเลยนะคะไม่มีขาดไม่มีเกินให้เลยนะคะคือตรงเลยถ้าเกิดว่าไปกับสามีนะ ไปบ้าง แต่ว่าส่วนมากก็จะไปกับครูฝึกทั้งนั้นเลย <laughs> นะคะจะไปกับครูฝึกทั้งนั้นกับสามีนี่ไปนิดๆหน่อยๆเหมือนกับแบบว่า ขับไปธุระตรงนั้นตรงนี้ก็ให้เราขับไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อจะได้แบบเก็บชั่วโมงอะนะให้มันครบ80ชั่วโมง พอเราครบ80ชั่วโมงแล้วใช่ป่ะ เมื่อกี้พูดหรือยังอะว่าใน80ชั่วโมงเนี่ยนะมันจะต้องมีว่า เราขับกลางวันกลางคืนถนนลื่นถนนแห้งขับตอนฝนตกก็มีหมดเลยนะต้องมีหลายเวอร์ชันนะจะมีแค่เวอร์ชันกลางวันไม่ได้นะโอ้โหจะต้องมีหลายเวอร์ชันครบรสครบทุกชาตินะคะเอ้ยทุกรสทุกชาติ ทีเนี้ยถึงจะ ผ่าน ทีเนี้ยพอเราครบ80ชั่วโมงเนี่ยครูฝึกเขาก็จะเป็นคนบอกเราว่าเธอพร้อมที่จะไปสอบได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอครบแล้วใช่ป่ะ พอเราไปสอบ ผ่านนะบอกนิดนึงนะตอนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยตอนมีตัว L เนี่ยไปขับตามท้องถนนเนี่ย แปะตัว L อ้อมหน้าอ้อมหลังรถเลยค่ะกลัวเขาไม่รู้ว่าเราฝึกอยู่ <laughs> กลัวโดนเขาปิ๊บปิ๊บใส่ แต่ว่าพอเราผ่านแล้วใช่ป่ะพอเราไปสอบแล้วเราผ่านเนี่ย เขาจะมีตัวป้าย P ให้เรา P นี่หมายถึงว่าผ่านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งความรู้สึกตอนเราได้ P เนี่ยมันก็ปลื้มใจนะมันก็ดีใจนะแต่ว่ามันจะรู้สึกแบบหลงเหลงหลงเหลงหน่อยนะเพราะว่าเรานั่งขับคนเดียวเนาะปกติเนี่ยถ้าป้าย L เนี่ยจะต้องมีคนนั่งไปกับเราด้วยนะไม่ใช่ว่ากำลังฝึกอยู่ว่าฝึกขับคนเดียวนะไม่ใช่นะ ครูฝึกเขาก็จะมีถ้ารถที่ครูเขาฝึกให้อะรถโรงเรียนสอนขับรถเขาก็จะมีเบรกนะมีเบรกของครูด้วย แต่ว่าไม่ใช่มี2พวงมาลัยนะ <laughs> มีพวงมาลัยอันเดียว ซึ่ง ตอนเราได้ L เนี่ย คนที่นั่งกับเราเนี่ยจะต้อง มีใบขับขี่ จะต้องแบบขับรถเป็นนะไม่ใช่ใครมานั่งกับเราก็ได้ไม่ใช่นะ <laughs> โอเค ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกเพลิดเพลินกับประสบการณ์ของอ้อยนะคะ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ้อยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้อยนะคะ ก็มีอะไรก็ติชมได้นะคะ ด่าได้นะแต่อย่าแรงอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่สับตะไคร้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย